ที่ 3 จงหาโคไซน์แสดงทิศทาง นั่นก็คือหา cos อัลฟา cos เบต้า cos แกมมานะ ของ vector u เท่ากับ 2i ลบ j บวก 2k เมื่อกี้จำได้ไหมครับ ต้องหา u ส่วน norm u มันจะออกมาเป็น u 1ส่วน norm ui นะฉะนั้นหา norm u ก่อน norm u square root ส่วนประกอบยกกำลัง2กำลัง2บวกลบ1ยกกำลัง2บวก2กำลัง2 4บวก1บวก4เป็น square root 9ออกมาเป็น3 u ส่วน norm u ก็ vector u นี่แหละหารด้วย3 norm u ก็คือ2ส่วน 3i ลบ1ส่วน 3j บวก2ส่วน 3k เพราะฉะนั้น cos อัลฟาก็ส่วนประกอบที่ 1 นั่นเอง u 1ส่วน norm u cos อัลฟาก็เท่ากับ2ส่วน3 cos เบต้าเท่ากับลบ1ส่วน3 cos แกมมาเท่ากับ2ส่วน3ง่ายๆนะครับ แต่ว่าต้องมีการจำสูตรจำทฤษฎีบ้างนะครับ แบบฝึกหัด 7.2 ในนี้ครูมีทั้งหมด